เรื่องจิตวิญญาณโดยตรงเลยนะทุ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด จะทำยังไงถึงไม่เกิด
ครับ
จะทำไงถึงจะเกิด
อืม
เวลาตายแล้วเกิดเลยได้ไหมไม่เกิดได้ไหม ไปพรหมได้ไหมไปเทวดาได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม
ครับ
ประมาณเนี้ย
อย่างเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยครับหลวงตาหรือเกิดความทุกข์ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดในการจัดการความทุกข์อันนั้นนะครับ
มันยากนะทุกเพราะว่า มันชินแล้ว
อืม
มันชิน
ครับ
ท่านบอก อย่าไปโทษใครโทษตัวเองแหละ
ครับ
เพราะไป จับมันเอง
ไปเลือกเก็บความทุกข์นั้นไว้เอง
ใช่ไหม ใช่
อืม
เพราะทุกอย่างมันเป็นศูนย์ไง
ครับ
มันเกิดมันดับไง
อืม
ใช่ไหม มันไม่ใช่ของเราไง ใช่ไหม
ครับ
อาจจะบอกไม่ใช่อะไรไม่ใช่ของเรานะ แต่ถ้าเอาดิ ถ้าเอาของเราดิ <laughs> ทุกโกรธไหมโกรธ
ครับ
อ้าวทำลายตัวเองไหม
อืม
ทั้งจะรู้เนี่ยไม่ใช่ของเรา เพราะเราต้องตายจากมันแน่นอนนะ
ครับ
อย่างวัดเนี้ย
อืม
สถานธรรมเนี้ยเป็นของใคร
ไม่มี
ใช่
ครับ
ถูก หลวงตานอนคิดนั่งคิดตีลังคาคิดนะ
ครับ
ตอนที่ฝึกกับหลวงพ่อเนี่ย
อืม
ถ้าเราทำงานเนี่ยนะ เรามีบ้านมีเงินแน่นอนเนี่ยเกษียณเนี่ยอย่างน้อยก็ 2-3 ล้านนะได้เอา
ครับ
เป็นของเราใช่ไหม
อืม
เราตายแล้ว มันใช่ไหมไม่ใช่ของเราแล้วแต่เนี้ย
ครับ
<laughs> ตอนเราจะมีชีวิตอยู่เป็นของเราอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ตายแล้วเป็นของใคร ของลูกของหลานของญาติใช่ไหม
ลูกหลาน ทะเลาะกันอีกครับ
ถ้าญาติมัน
แย่งชิงสมบัติ
แย่งชิงกันล่ะถ้ามันเยอะมันฆ่ากันไหม
โห
อาจจะฆ่ากันหรืออาจจะถ้ามัน แบ่งกันก็โอเคนะ
ครับ
อย่ากันนั้นเลย ถ้าเราไปบวชเนี่ย เราไปสร้างสถานธรรมสร้างวัดสร้างอะไรเนี่ยเราก็อยู่ด้วย
ครับ
ก็ไม่ใช่ของเราอีกแหละ
เป็นสมบัติให้แผ่นดิน
ใช่ เราตายไป เราก็ได้บุญต่ออีกแหละ
ครับ
แต่ถ้าบ้านเราเนี่ย เราตายไปกับลูกของลูกของหลานของเหลน เผลอๆมันฆ่ากันเองนะ เป็นเพราะเราอีก
เราเป็นเหตุอีก
เสร็จเลยกู
ครับ
ไม่น่าเลยน่าจะขายแล้วก็ ก่อนตายว่าประมาณนั้น <laughs> คิดนะไม่ใช่ไม่คิดเพราะเมื่อก่อนไม่เคยคิดจะบวช
อืม ครับ ครับ
ไม่มีในสมองแล้วบวช ต้องถามหลวงพ่อเลยผมจะบวชได้ไหมหลวงพ่อเนี่ย ท่านก็ยิ้มยิ้ม เองฝึกไปเถอะ อย่าหยุดกันแล้วกัน
อืม
ถ้าเองฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงเองก็ไม่อยู่หรอก
ครับ
แค่นี้ต้องพูดแค่นี้ ก็ไม่อยู่จริงๆไม่อยู่เพราะเราคิดไง
ครับ
เหมือนตู้เนี่ยถ้าคิดมากทั้งโลกมากเนี่ย ตู้อยู่ไม่ได้หรอก
ไปแล้ว
สึกไปแน่นอนนะ <laughs> ถ้าตู้ ไม่คิดนะสวดมนต์อย่างเดียวเนี่ย คิดไปทั้งโลกก็สวดไปเรื่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเริ่มละ สมองก็จะไปทางโน้นอะไตรสรณาคมอะ โอ้ มาเริ่มพิสูจน์แล้วล่ะ ใช่ไหม
ครับ เพราะเหมือนทุกอย่างบนโลกมันมีขั้วตรงข้ามกันเสมอที่เขาว่าอย่างโลกธรรมแปดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่
มันอยู่ที่ว่าเราเลือกจับอันไหนหรือว่าเราที่ดีที่สุดคือมันต้องมีตรงกลางเลยครับ
ถูก มันไม่ใช่ของใครใช่ไหมล่ะมันต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน
อืม
เพราะนั้นอย่าไปหวง
ครับ อย่าไปหวง
ใช่
อย่าไปยึดอย่าไปติด
แม้แต่ร่างกายเราเนี่ย
ครับ
ถ้าใครอยากได้ก็เอาไป ชั่วคราวนะ
ชั่วคราว
ใช่ เอาไปชั่วคราว
ไม่ค้างคืน
เอาไปยึดเป็นเจ้าของไม่ได้ไง เข้าใจไหมเอาไปยึดเป็นเจ้าของไม่ได้
โอ้ห้ามค้างคืน
นี่ของฉันนะนี่ของผมนะใช่ไหม
ครับ
นี่ลูกฉันนะผัวฉันเมียฉัน ไม่ใช่ ท่านจึงให้บังสกุลสละ
อ๋อ
เวลาไปไหนก็บังสละบ้านสละเมียสละลูก ลงรถยังสละเลย
โอ้ครับสารรถ
ใส่รองเท้าก็ยังบังสกุลเอา เวลาถอดก็สละ เวลามันหายเนี่ย เอารองเท้าหายไปไหน โอ้ช่างมันเถอะสละไปแล้วล่ะ
ครับ
มันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรใช่ไหม เพื่อนบอกเฮ้ยกูเห็นเมียมึงไปกับใครไม่รู้ มันก็เฉยๆแล้วตุ เพราะอะไร เพราะสละแล้วไง เนี่ยตัวนี้สำคัญนะ ถ้าใครอยาก ไม่เกิดนะ สละที่นอนนะ เนี่ย โอ้ยที่นอนกูไปไหนวะเนี่ยโวยวายนะไม่ใช่นะ ใช่ไหมตัวว่า
ครับ
มันไม่ใช่ของเราอ่ะ
อืม
ร่างกายไม่ใช่เรา
ครับ
เพราะนั้น พระเลี่ยมทองเนี่ยตอนนี้ของเราอยู่
ครับ
เพราะมันอยู่ในคอ
เพราะอย่างการบังสกุลสละนะครับหลวงตามันเป็นตัวช่วยทำให้จิตเรามันเบาเพราะว่าเราไม่มีการยึดติดหรือฝึกการ
ใช่
ไม่ติดไม่
นี่เห็นชัดๆว่าคืออะไรในโลกมันไม่ใช่ของเราไง
อืม ครับ
แต่ตอนที่เราอยู่เนี่ยนะคือของเราล่ะ
อืม
ลองคนมาแตะต้องด้วย ไม่ได้นะ
ครับ
ใช่ไหมสมัยเนี้ยต้นไม้โผล่ข้างๆบ้านยังโวยวายเลย
อ้อ อย่างบางทีโทรศัพท์หายรองเท้าหายก็โอ้
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยโน่นนะขึ้นโรงพักเสียเวลา
หงุดหงิดอารมณ์เสียเป็น ครับ
ขึ้นศาลด้วยเสียเวลาอีก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ไม่อยากเสียเวลาก็มาฝึกเนี่ย ฝึกสวดมนต์เนี่ย ฝึกให้เข้าใจเรื่องความเป็นจริงๆแล้ว ว่าไม่ใช่ของใครเนี่ย เอาจริงๆเลยนะ <laughs> มันเรื่องจริงนะเนี่ย
ครับ คำถามจากทางบ้านนะครับหลวงตาก็ถามว่ารูปพระบรม ฉายาลักษณ์ของราชการต่างๆตามสถานที่สำคัญเนี่ยครับเวลาไปกราบไหว้ครับควรอธิษฐานอย่างไรให้เหมาะสมและดีที่สุดครับ
อ้าว ก็ไม่เห็นเป็นไร ใช่ไหม
ครับ
คนเขาเกิดขนาดนั้นเขาไม่บุญเขาไม่เกิดหรอก
อืม
ใช่ไหมเราอยากเป็นอย่างนั้นเราก็ทำตอนนี้
ครับ
ข้างหน้าเราก็เป็น
อืม
เราก็ฝากความดีไว้กับท่านเพราะว่ากษัตริย์เนี่ยบางองค์เนี่ยเป็นโพธิสัตว์นะเว้ย เป็นพระเจ้าในอนาคตนะ
อืม ครับ
โอ้ ลองไปว่าท่านสิกระทบหนักนะเว้ยบางองค์นะ
ครับ ไม่ใช่ว่ากษัตริย์ทุกองค์จะเป็นพระโพธิสัตว์นี่เหรอครับ
มีเป็นโพธิสัตว์ก็มีปัจเจกก็มีฮะ
อ๋อ
ไม่ในอธิษฐานก็มี
ครับ
เกิดมาเพื่อเสวยบุญก็มี
อืม
อธิษฐานไว้ทั้งนั้นนะฮะ
ครับ แล้วทำบุญยังไงถึงจะได้เป็นใหญ่ไงครับหลวงตา
ก็นี่ไงสวดมนต์เมตตาโมทนา
ครับ
อ่อนน้อมถ่อมตนในตุ
อ๋อ
เนี่ย ไปไหนสวัสดีครับ ใหญ่แน่นอนละ
ครับ อืม
ไปไหนไม่ใช่ยืดเลยนะ
<laughs> หลวงตาครับเวลาสวดนะครับเสียงจะเปลี่ยนหลายเสียงมากยิ่งสวดไปก็ยิ่งเหมือน มีอะไรพยายามจะทำร้ายจนต้องหยุดสวดนะครับ เกิดจากอะไรรู้สึกกลัวหรือว่าคิดไปเองนะครับ
โอ้ ถ้าคิดกลัวเองได้นี่เก่งแล้ว
ครับ
มันไม่ใช่ <laughs> เราต้องอาการที่เราเกิดเนี่ยเราต้องพิจารณาว่าเอ๊ะเราทำไมต้องคิดกลัว เอ๊ะเราทำไมต้องเสียง เปลี่ยนเสียงโน่นเสียงนี่
ครับ
ปกติธรรมดาเปลี่ยนได้ไหมล่ะ ถ้าไม่สวดอ่ะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> มันต้องมี ต้องมีส่วน
ต้องมีเหตุ
ในเรื่องของ
ครับ
วิญญาณ ในเรื่องของกรรม ที่เราบันทึกในอดีตเนี่ย
ครับ
กรรมที่เราบันทึกในอดีตเพราะปัจจุบันมาจากอดีตเนี่ย ดังนั้น สิ่งที่เราเกี่ยวข้องไม่มีอะไรอะ มีมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดพร้อมกับเรานี่แหละ เป็นอันตรายต่อเขาไหมอะไรแบบนี้เขามีทุกข์ไหม
ครับ
เขาอยากได้บุญกับเราไหมเขามาซ้อนตัวเราซ้อนเสียงซ้อนร่างเราไหมอะไรเนี่ย
อ๋อ เอาบุญ ครับ อืม
หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราไหมอะไรเนี่ย
ครับ หรือบางครั้งนะครับหลวงตาที่เราไปสวดมนต์แล้วเสียงเราเปลี่ยน เป็นเพราะว่า เขาอยากมาช่วยเพิ่มกำลังให้เราด้วยไหมครับ
ไม่ใช่ สิ่งที่เราสวดมันเป็นพลังงานของไตรสรณาคม ที่เราสวดเนี่ย
อืม ครับ
จะสวดจักรพรรดิหรือสวดไตรสรณคมหรือสวดอะไรก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นบารมีที่ท่านทิ้งไว้มาที่เรา
อืม
แล้ววิญญาณที่มันอยากได้ความสว่างคืออายุคือบุญนั่นแหละ
ครับ
ถ้ารู้จักเราเนี่ยเขาจะซ้อนเราทันทีเสียงเราก็จะเปลี่ยน
อืม
เข้าใจไหมเสียงจะเปลี่ยน ปกติเขาน้อมมาที่เราใช่ไหมแต่มันซีกันเนี่ยมันก็ต้อง เอาแล้ววะ ซ้อนเลยไม่ได้เยอะเนี่ย
ครับ อืม
พอซ้อนมันก็เต็มเลยนะ
ครับ
ครึ่งๆเลยประมาณนั้นแหละ
หลวงปู่จะมีสิทธิ์มาซ้อนเราให้เสียงเราเปลี่ยนเป็นเสียงหลวงปู่ไหมครับ
ได้นะทุก บอกวิธีการได้เลย
อืม ครับ
มีพยานให้เห็นด้วย
โอ้
เอาเวลา เนี่ยให้พรตอนเช้าเนี่ย
ให้พร ครับ
น้อมท่านเต็มๆเนี่ย สักหลายๆวันหลายๆเดือนเสียงจะคล้ายๆหลวงพ่อแล้ว เข้าใจนะ
ครับ
เสียงจะคล้ายๆเลย หรือไม่อัดเทปไปก่อน
เช็คดู
น้อมท่านบ่อยๆนึกถึงท่านบ่อยๆนึกถึงท่านท่านก็มาที่เราใช่ไหม
ครับ ครับ
มาทั้งรูปรสกลิ่นเสียง
อันนี้น้อมมาเต็มเต็ม
นี่ยัง ไม่บอกจริงๆนะเนี่ย
ครับ
ยิ่งกว่านั้นอีกนะ
โอ้
เอาจริงๆเรื่องจริงๆ พอตู้นึกเนี่ย เวลาไปไหนนึกปั๊บเนี่ย ถ้าคนที่เขารู้เนี่ยก็จะทักทันทีเลย
ครับ
แต่พิสูจน์มาแล้วพวกเนี้ย
อืม
ถ้าไม่พิสูจน์ไม่เชื่อหรอก ใช่ไหม
ครับ
ท่านสั่งไว้บอกเวลาไปไหนอะนึกถึงข้า
อ๋อ หลวงตาต้องนึกขนาดไหนจนคนเห็นเป็นหลวงปู่ครับ
อ้าวก็นึกบ่อยๆไงลูก
อืม
นึกบ่อยๆนะ
ครับ
เวลานอนก็ไปวัดสแกไปอยู่กับท่านนะ นอนที่ไหนก็กำหนดไปที่อยู่กับท่านไง
ครับ
ไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อ แล้วอย่างบางคนชอบพระทรงเครื่องหรือพระจักรพรรดิเนี่ยเขาอยากให้ตัวเองทรงเครื่องให้คนเห็นตัวเองให้คนอื่นเห็นเราทรงเครื่องเนี่ยครับ
เราก็ทรงลิเกดิ
นึกเหมือนกับที่นึกซ้อนหลวงปู่เหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน
อืม
สอนหลวงปู่เป็นเครื่องก็ได้ เพราะท่านมีอยู่แล้วไง
ซ้อนหลวงปู่แล้วก็ทรงเครื่องทับเข้าไปอีก
ใช่พ่อหลวงพ่อท่านก็ทรงเครื่องอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ หลวงตาครับอยากทราบเทคนิคการจับพลังงานของพระที่เราใช้กรรมแล้วก็พระองค์อื่นๆที่เราไปพบเจอแบบละเอียดว่าเราจะเช็คพลังงานของพระแต่ละองค์ได้ยังไงยังไง
กำบ่อยๆอยู่ที่พระ
ครับ
อยู่ที่บทสวดบ่อยๆ โดยเฉพาะนอน เวลานอนกำพระ ถ้าอยู่ที่พระ
ครับ อืม
กำบ่อยๆ
อย่างเวลาเราไปเจอพระเราจับพระกำพระแล้วเราต้องกำหนดอะไรไหมครับ ถึงเราจะรู้พลังงานของพระองค์นั้น
สวดมนต์นะนะโมพุทธายะก็ได้พุทธังสรณังคัจฉามิก็ได้
อืม
ให้จิตอยู่กับพระ
ครับ เพราะเหมือนเคยได้ยินหลวงตาบอกว่าเมื่อก่อนที่หลวงปู่ให้จับพระแล้วเหมือนขนลุกวิ่งขึ้นทะลุหัวไปเลยเนี่ย
ใช่ เมื่อก่อนนี่เวลาจะเช่าพระไปเช่าก็หลวงพี่ชบ
ครับ
ที่ข้างหน้า แล้วก็เอามาประสิทธิ์ที่ให้ท่าน
อืม
จะเช่าเหรียญจะอะไรก็ตาม ท่านก็จะให้จับเอาเองจับ ถ้าคนน้อยนะพูดถึง ถ้าคนมากไม่มีเวลาท่านก็ไม่ทำเอาจิตอยู่ที่พระ
ครับ
เอา สวดไป พุทธังสรณังคัจฉามินั่นแหละธัมมังสรณังสังฆัง มันก็จะเห็น ลุกอ่ะคนมันลุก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 มาถึงหัวมันเนี่ย
อ๋อ
เลยหัวไปอีก
ครับ คืออย่างบางองค์ก็ลุกมาแค่ครึ่งแขนบางองค์ก็ลุกมาเลยมาหน่อยบางองค์ก็ไปถึงหัวบางองค์ก็เลยหัว
อ๋ออันนั้นคณาจารย์อื่นๆนะส่วนใหญ่จะมา ไปถึงแขนนี่แหละ
ครับ
ถ้าหลวงพ่อเนี่ยไปเลยหัวไปอีก
โอ้
ลูกศิษย์ถึงห่วงพระท่านไง ลูกศิษย์ที่เขารู้นะเขาห่วงมากนะ
อืม ครับ หลวงตาครับถ้าเกิดว่าเราสวดมนต์ระหว่างสวดมนต์นะครับเราเห็นภาพหลวงปู่ เลื่อนออกมาจากรูปจริงๆนะครับเป็นเพราะอะไรครับ คือมันเห็นหลวงปู่ทะลุออกมาจากรูปภาพเนี่ยครับ
รูปท่านไม่ออกมาหรอก นามธรรม คือพลังงานคือบุญ
อืม
คือตัวท่านเองอะ
ครับ
รูปคือรูป ใช่ไหมนามคือบารมีท่าน
ครับ
เหมือนท่านยิ้มท่านหัวเราะท่านอะไรนี่นะ เรามองนะท่านก็ยิ้มยิ้มนะ แต่สักพักท่านก็อยู่เฉยๆ แสดงว่าจิตเราสัมผัสโดยนามธรรม พวกนี้ถ้าทำได้นะ ประโยชน์นะตุ
ครับ
มองท่านบ่อยๆ ท่านจะเปลี่ยนโน่นนี่นี่บ่อยๆ ทีนี้กลับมามองพระองค์อื่น มันก็จะเหมือนท่าน
ครับ
นี่เริ่มชินละ มองพี่คุดเนี่ยมันก็จะเป็น คุดซ้อนอยู่
ครับ
เหมือนมองหลวงปู่
อืม
แล้วมามองคนนะ
โอ้
เหมือนกันเลยตุ
ครับ
เขาคิดอะไรอะไรเนี่ยมันก็จะคิดถึงลูกลูกเขาจะเกิดอะ
อืม
ภาพลูกก็จะเกิดฟับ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 นะ
ครับ แล้วอารมณ์ที่เรามองนะครับหลวงตาเราต้องมองด้วยอารมณ์ไหนถึงจะเห็นนามธรรมของรูป
โอ้มันต้อง จับอารมณ์ที่เราสัมผัสนั่นแหละ
อืม
เข้าใจไหม
ตั้งใจเกินไปก็ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ว่า
อยากเนี่ยก็หายเลย
อืม
ไม่อยากก็ไม่ได้ จำอารมณ์นั้นให้แม่น คือมองบ่อยๆไม่ใช่มองครั้งเดียวแล้วท่านจะออกมาที่ไหน
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ท่านจะออกมากับโดยที่เรา ออกมาได้ยังไงวะ
เออ
มันจุดไหนแต่แรกมันยากตรงนี้แหละ
ที่เผลอที่เผลอ ครับ
ยากตรงอารมณ์ตรง ที่เห็นนี่แหละ นึกออกไหมเหมือนกับ
ครับ
<laughs> อยากมากก็ไม่ท่านก็ไม่เคลื่อนไหวแล้ว ไม่อยากก็ไม่ได้ ท่านบอกเองทำเฉยๆอ่ะ เมื่อเองสวดเนี่ยนะโมพุทธายะ เวลาภาพครับเปลี่ยนเนี่ยเอง จ้องเนี่ยมัน หาย
ครับ
ถ้าเองทำเป็นเฉยๆนะโมพุทธายอยู่กับพระอยู่กันนะไปเรื่อยๆมันภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆยาวขึ้นไปเรื่อยๆให้มันยาวๆไปเรื่อยๆให้ภาพมันอยู่นานๆไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดความเคยชินในอารมณ์ตรงนั้น
ครับ อืม ครับ โอ
เข้าใจไหม้
ครับ
มันจะเข้าใจตรงนั้นน่ะพอหลายวันหลายเดือนหลายปีมันจับได้แล้วตรงนั้น
ก็จะรู้จุดรู้ทริคของตัวเอง
ถูกต้องเลย
อ๋อ ครับ
นิมิตตรงนั้นน่ะหลวงพ่อออกมาแน่นอน ใช่ไหมล่ะ
อืม
ทีนี้เวลา สวดทุกครั้งแล้วก็ จับภาพ พอนึกภาพไปเลยเลยเนี่ยทีนี้ไม่ไปเปล่าแล้วท่านพาไปอย่างหลวงพี่องค์นั้นน่ะ
ครับ
หลวงพี่ที่วัดนั้นน่ะ
ครับ
เวลาสวดมนต์ท่านก็จะไปนู่นน่ะไปถึง สามเหลี่ยมแล้วเมอร์มิดาอะไรไปทั่วเลยไปแผ่นั่นน่ะ
ครับ อืม เพราะอย่างคนที่ชำนาญอย่างเหมือน พระอาจารย์องค์นั้นพอเขาสวดปุ๊บพอท่านเข้าจุดท่านก็ไปได้เลย
ถูก
แต่กว่าท่านจะถึงแล้วจุดนี้ท่านก็ต้อง
ท่านสวดมานานแล้ว
ครับ
ท่านจับหลวงพ่อมานานแล้ว
อืม
ทีนี้ท่านไปบ่อยเนี่ยมันก็ชิน ทีนี้ท่านก็ต้องไปทุกวัน
ครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่ไปตอนหลังก็ไปเย็นวันนี้ไปทั้งวันสวดทุกรอบไปทุกรอบ เพราะมันชินไง
ครับ
วันไหนไม่ไปไม่สนุกละเพราะมันไม่ใช่ไปในเมืองมนุษย์
อ๋อ
<laughs> มันไปทั้ง โลกธาตุเนี่ย
ครับ
สามโลกธาตุ
มัน มันก็คล้ายๆกับว่าอย่างเราต้องเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แรกๆเราก็ต้องเปิด GPS
ถูก
หลังๆเราจำเส้นทางได้แล้วเราก็ไปได้เลย
ไม่ต้อง เลย จำอารมณ์นั้น
อืม ครับ
อารมณ์ที่ ท่านเคลื่อนไหวเนี่ย ทำไมเราจะให้
มองรูป
มองรูป
ครับ
สมัยก่อนน่ะมันมีเด็กอยู่คนหนึ่ง
อาจารย์เทียบ
อายุประมาณ10 กว่า หลวงตาให้มันดูรูป เองอยากคุยกับหลวงปู่เองดูรูป ประมาณ15 16นะ14นี่แหละ
ครับ
มันก็สวดมนต์ไปด้วยมันก็ดูรูปไปด้วย ไม่คุยน้อย เดินไปเดินมามันก็ดูรูป หลวงพ่อยิ้มอะ หลวงพ่อยิ้ม
อืม
ยิ้มให้มันตลอด
ครับ
ก็เลยบอกเอ้ยหลวงพ่อยิ้มให้มันตลอดจะทำไงดีว่า ก็เลยมันให้มันมานั่ง ไม่ต้องดูรูปหลวงพ่อเองนึกถึงหลวงพ่อสิ เห็น
ครับ
ยิ้มไหมยิ้ม
โอ้
โอ้จบเลยตอนนี้ เองกำหนดไปที่บ้านเองสิ มันกำหนดไปที่บ้านปั๊บ กลับมาที่หลวงพ่อ มันก็กลับมาที่หลวงพ่อหลวงพ่อท่านยิ้มปั๊บ ภาพหลวงพ่อก็หายวับไปภาพบ้านก็เกิด เนี่ยได้จุดเนี้ย
ครับ
ตอนที่อยู่ที่ถ้ำนะ
โอ้โห
เองโทรศัพท์ไปเดี๋ยวนี้เลย ว่า ภาพที่เองเห็นในบ้านเนี่ยมันเป็นยังไง เขาก็โทรศัพท์ไป มันก็เห็นตามที่ เห็นในภาพนั่นแหละ เนี่ยสูตรนี้นะใครอย
ไปทดลอง
ากรู้อะไรสมมติอยากรู้เนี่ย
ครับ
ยางงามมันเป็นยังไง
ตอนนี้
มิติอะไรในยางงามมีมั่งอ่ะ
โอ้
มีปุ่มมีอะไรเยอะแยะไปหมดหรือเปล่า มองภาพท่านนึกถึงท่าน ไม่ใช่ดูภาพนะ นึกเนี่ยเห็น ท่านยิ้มปั๊บ นึกถึงนี่เลย นึกถึงยางงามเขตของยางงามมีอะไรมั่ง พอนึกถึงยางงามปั๊บเปลี่ยนมาหาหลวงพ่อ พอนึกถึงท่านท่านยิ้มปั๊บภาพหายปุ๊บ ยางงามเกิด ทำบ่อยทำบ่อยทำบ่อยเข้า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  แต่นี้ไม่ต้องละ ดูเลย มีหลายคนที่ได้นะ แต่ไม่บอกว่าใคร
โอ้